สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นกระดาดด่างนะคะ นี่ลายสวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นกระดาดด่าง นี่นะคะ เข้าวงการเขาเพราะว่าต้นกระดาดด่างนี้เลยนะคะ ต้นกระดาดด่างนี้นะคะ มันจะมีความสวยงามของมันนะคะ แต่ก่อนนี่ราคาสูงมากนะแต่ก่อนขายแบบ ขายสนุกมากเลยขายต้นกระดาดด่างนะคะ มีบางวันขายได้แบบหลักแสนเลยนะคะ ช่วงนั้น นี่ ก็เลยแบบชอบกระดาดด่างมาก ใครจะบอกว่ามัน หมดกระแสแล้วแต่เราไม่ไม่ซีเรียสนะคะเราชอบปลูกเราก็ปลูกไปเรื่อยๆทำจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ ราคาจะถูกจะแพงก็ไม่เป็นไร แต่เราจะปลูกนะเพราะว่าเราชอบนะคะเราก็ปลูกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ถ้า มันเยอะหรือว่ามันยังไงเราก็เอาไปจัดสวนไว้สวยดีนะคะ นี่ดูความด่างสวยของกระดาดด่างนะคะ นี่ใบแบบโอ้โหแต่แต่ก่อนเนี่ยหลายหมื่นนะคะ แบบนี้ หลายหมื่นเลย และแบบขายดีมากช่วงนั้น นี่ดูใบของต้นกระดาดด่างต้นนี้นะคะ แบบลายเทพมาก นี่โอ้ถ้าเป็นแบบแต่ก่อนลายแบบนี้แย่งกันเลยนะคะ เนี่ย นี่ สวยงามมาก นี่นะคะ